สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ก็จะเป็นการที่แรกก็จะหาทุนให้เด็กเรียนก่อนครับ เด็กที่นี่ส่วนมากจะยากจนครับ ไม่มีทุนการศึกษาให้เรียน ก็จะช่วยเหลือในด้านเด็กก่อน แล้วเรื่องต่อไปก็จะเป็นครอบครัวของเด็กครับ เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ ในชุมชนครับ ว่าต้องการ สิ่งของอะไรที่เราจะนำมาช่วยเหลือได้ การได้ช่วยเหลือเด็กก็ดีเหมือนกัน เพราะ เด็กที่นี่มันยังไง ยากจนไม่มีการศึกษา แล้วก็ ทางมูลนิธิอยากให้เด็กโตขึ้นมีโอกาสได้เรียนสูงๆอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ช่วยเหลือ เยอะเลยครับ เป็นบุคคลไร้รากเหง้าก็มีครับ ไม่มีทะเบียนบ้าน ก็ต้องไปเมือง ไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนบ้านเป็นของป้าเอง ป้าก็ได้ช่วยเหลือ ประมาณ100 กว่าคนแล้วครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาดูอีกกิจกรรมหนึ่งของป้านงค่ะ เรื่องของการเข้ามาช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์รวมถึงคนป่วยคนพิการคนชราว่าคุณป้าเนี่ยทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะป้านงคะ เรื่องของผู้ป่วยเอดส์ อันนี้ป้าเข้ามาดูแลยังไง
ผู้ป่วยเอดส์ก็คือเขาก็อยู่ในทะเบียนบ้านเรา
ค่ะ
ขั้นแรกเรา
เขา เดี๋ยวเขาป่วยก่อนมาเข้าหรือว่าเข้าแล้วมารู้ทีหลังว่าป่วย
คือตอนที่เข้ามาใหม่ๆเขาไม่ได้เป็นค่ะแล้วตอนนี้เขาเข้าไปติดอยู่ในเรือนจำแล้วเขาออกมาเขาก็เป็น
อืม
เราก็ทำ ไปที่กองสวัสดิการไปเมืองค่ะเพื่อ
ค่ะ
ขอทำเรื่องส่งเขาไปคาเมเลียนระยองเพื่อทำการรักษา
ค่ะ ก็คือเข้ามาช่วยป้าดูตั้งแต่ต้นเลยพอรู้
ค่ะ พอรู้ก็เริ่มย้ายเขาเป็นคนที่อื่นค่ะแต่เราก็ย้ายทะเบียนบ้านเขาเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านเราเพื่อใช้สิทธิ์
ค่ะ อืมหลายคนไหมหลายคนไหมคะที่มาอยู่ในความดูแลของป้านง
รักษา มีแค่คนเดียวเพราะว่าบ้านเรามีเด็กมากเราไม่อาจจะรับคนที่เป็นโรคอย่างนี้ได้ค่ะ
มีแค่คน ค่ะ ป้าบอกไว้ก่อนเลยไหมก่อนที่จะพาคนเข้ามาเนี่ย
ก็เราก็บอกค่ะว่าเพราะของเรามีแต่เด็กเล็กเราไม่สามารถที่จะรับบุคคลที่เป็นโรคติดต่อได้
เออ ค่ะแล้วพอตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
ออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วอีกคนหนึ่งก็ไม่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อก็แต่ว่าคือช่วงก่อนหน้านี้ป้าดูแล
ค่ะ
ช่วยเหลืออยู่
ค่ะ
ค่ะ
ดูหมายความถึงไปวิ่งเต้นย้ายทะเบียนบ้านทำบัตรขอเบี้ยยังชีพ แล้วก็ส่งไปรักษา
อืม ทุกขั้นตอนเลย
ทุกขั้นตอนค่ะ ถึงจะได้กินเงินเดือน
อ๋อ ค่ะแล้วนอกเหนือจากผู้ป่วยเอดส์ยาเสพติดล่ะแถวนี้มีไหม
ยาเสพติดนี้คงต้องให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
อืม
เพราะว่าเขามีหน้าที่เราทำแค่ที่ว่าคนแก่คนป่วยคนพิการเด็กก็เยอะแล้ว
อา
ยาเสพติดขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองค่ะ
ค่ะแต่มีเด็กๆในความดูแลที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
เด็ก ไม่ติดแน่นอน
ไม่แน่นอน
แน่นอนไม่มีติด <laughs> เรี
อ๋อ ค่ะป้านงเข้มงวดเลยเรื่องนี้
ยนทุกคนค่ะ
เรียนทุกคนเลย
ค่ะเด็กเราเรียนหมด
อา ค่ะ แล้วทีนี้เรื่องของผู้ใหญ่ละคนแก่คนพิการ นี่ป้านงทำอะไรให้เขาบ้าง
คนพิการก็เริ่มจากย้ายทะเบียนทุกคนจะต้องย้ายทะเบียนเข้ามาอยู่ในเขตเมืองพัทยาเราถึงจะมีสิทธิ์ที่ว่าจะรักษา30
ค่ะ
บาทหรือไม่ก็เงินสงเคราะห์ครอบครัว
ค่ะ
เบี้ยยังชีพ แล้วก็มีมูลนิธิมาแจกอะไรต่ออะไรก็ต้องเป็นคนพื้นที่นั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะรับอะไรต่ออะไรค่ะ
อืม ค่ะเยอะไหมตอนนี้
ก็ มันก็จำไม่ได้ค่ะมันเยอะจัดคนแก่คนป่วยคนพิการมันก็รู้สึกจะอยู่ที่นี่หมดเพราะว่าทุกคนเร่ร่อนมาแก่แล้วก็ไม่มีทะเบียนบ้านมันก็ต้องเข้าบ้านเราหมด
อืม
เพราะว่าใช้สิทธิ์รักษา
30 บาท
30 บาทข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเงินสงเคราะห์ครอบครัวจากจังหวัดจากอบจ.จังหวัดออกพมจ.ไอ้พัฒนาสังคมจากเมืองจากทุกหน่วยงานเนี่ยคือต้องในคนในพัทยา
ค่ะแล้วป้ามีช่วยฝึกงานฝึกอาชีพให้เขาไหมอย่างป้าเย็บปักถักร้อยเนี่ยป้าสอนให้เขาพึ่งตัวเองได้มั่งไหม
ก็ ถ้างานเราว่างเราก็ได้ทำค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นออกไปตามชุมชนที่อื่นไปข้างนอกตามมูลนิธิตามชุมชนที่มาเอาเราไปแต่ถ้าว่างเราก็ทำค่ะ
ค่ะ
เพราะ
กับคนที่อยู่ที่นี่
ค่ะ
อืมแล้วผู้พิการที่นี่เยอะไหมคะส่วนใหญ่เขาเป็นอะไรอะ
พิการก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ
อ๋อ
แต่คนนั้นก็รถคว่ำขาขาด
อืม
อย่างเงี้ย
ก็คือเป็นคนในชุมชนนี้แต่ดั้งเดิมเลย
มันก็ไม่ใช่ค่ะก็เข้ามากัน คือหมายความมาอยู่ที่ไหนถ้ามาเจอเราไม่มีที่อยู่คือไม่มีที่อยู่จะมีคนแจ้งเรามาเราก็จะไปรับเอามาอยู่ชั่วคราวถ้าเขาอยู่ได้ก็ให้เขาอยู่อยู่ไม่ได้เราก็ส่งต่อ
อืม ค่ะ
ส่งเข้าบ้านพักคนชราส่ง
จะต่อบ้านให้เขาอยู่หรือว่ายังไง
ก็หากันแถวๆนี้ค่ะที่เขาเอามาทิ้งๆขั้นแรกเราต้องทำแบบนั้นก่อน
อ๋อ ป้า แล้วมันจะไม่เยอะจำนวนเยอะจนเกินไปหรือยังไงเหรอ
มันก็เยอะแต่ว่าคนก็มีต้องเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายก็ตายก็ตายไปก็เลี้ยงกันจนตายถ้าไม่มีใครไป
อืม ค่ะ ก็เรียกว่าดูแลหมดใครมาไม่ได้มานั่งคิดว่าใครก่อนใครหลังเงื่อนไขอะไรไม่ใช่คือช่วยเอาไว้ก่อน
ไม่มี ค่ะ ค่ะ และถ้าดูได้เราดูดูไม่ได้เราก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมีค่ะ
อืม ค่ะตรงนี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานกับป้าบ้างไหม
เจ้าหน้าที่คงไม่มีแต่หมายความว่าถ้าสมมุติว่าคนแก่ที่เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้เราก็จะประสานไปที่เมืองประสานไปมูลนิธิ
อืม
ไปปอเต็กตึงถ้าสมมุติว่าเขาอยากกลับบ้านกลับช่องอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีค่ารถหรือมีรถไปส่งค่ะ
ค่ะ ป้าเคยคุยกับพวกเขาไหมว่าส่วนใหญ่แล้วเขามาจากที่ไหนกัน มาจากจังหวัดไหนยังไง
ก็ ต้องรู้ค่ะเพราะว่าเราต้องเป็นคนทำบัตรให้เขาเราต้องรู้หมด
อ๋อ
เป็นคนที่ไหนมายังไงเราต้องรู้ซึ่งเราถึงกล้าทำแล้วรูปหน้าก็ต้องขึ้นว่ามีหรือไม่ก็ต้องมีทะเบียนบ้าน
ค่ะ จะได้รู้ว่าไม่ได้ไปก่อเหตุที่อื่นแล้วก็หนีมาอะไรอย่างนั้นด้วย
ไอ้ก่อเหตุนั้นยายขอพูดคำเดียวว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องอะไรเลวร้ายขอให้เป็น เรื่องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐเราจะดูแลแต่ว่าคนไทยต้องมีบัตร
อา เรียกว่าช่วยเหลือด้านพื้นฐาน
ด้าน ค่ะ
แล้วก็เรื่องของมนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนไว้ก่อน
ค่ะ
อืมแล้วมีไหมที่เขาปกปิดป้า ไม่บอก
ไม่มีค่ะไม่มีถ้าปกปิดเราก็จะไม่ทำเพราะไม่มีใครทำอยู่แล้วเขาต้องรู้เราถึงเรารู้เราก็พูดไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วไม่ใช่ปัจจุบันถ้าจะปัจจุบันเราก็จะบอกเขาได้ว่าไม่ทำถ้าทำเราก็ไม่ทำให้เราจะมีข้อบังคับของเราค่ะ
ค่ะ อา ส่วนใหญ่คือพวกนี้เขาไม่ได้มีทะเบียนบ้านมาก่อนหรือว่ายังไง
ที่จริง มีค่ะแต่อยู่บ้านกลางแล้วก็จากบ้านมาตั้งแต่เล็กๆ4-5 ขวบแล้วจนป่านนี้อายุ60
เออ ก็คือเร่ร่อนอยู่
ยังไม่เคยกลับ ใช่ค่ะ
ก็คือยังไม่มีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่งไม่มีบ้านเลขที่ไม่อยู่ในทะเบียนบ้านว่างั้นป้าดูแลได้อย่างทั่วถึงไหมเนี่ย
ค่ะ มืดไหนก็นอนกันตรงนั้นค่ะ ก็มันทำง่ายๆค่ะอย่างเนี้ยไม่มีข้าวข้าวไม่มีก็เรียกมูลนิธิมูลนิธิเขาเข้ามาอย่างเงินทุนเนี่ยถามว่าคุณจะดูแลเราไหมถ้าคุณไม่ดูแลเราก็ไปหาที่อื่นเราก็บังคับเขาแบบนี้ค่ะเพราะว่ามีคนที่อยากจะดูแลเราเยอะแต่หมายความว่าเราอยู่ตรงไหนเราต้องอยู่ตรงนั้นให้เรียกว่า
อา อา ค่ะ อา เป็นหลักแหล่งหน่อย
ไม่ เป็นหลักแหล่งแต่ข้าวนี้เราไม่ว่าใครจะมาก็มาเหอะเพราะมันเป็นอาหารใช่ไหมคะแต่ทุนเราต้องเอาที่เดียวค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ซ้ำซ้อนให้คนอื่นเขาบ้าง
อืมโอเคละนี่ก็ทำให้เราได้ข้อมูลมาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะกับการที่ป้านงเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเรียกว่าสิ่งหลักๆเลยที่ป้านงทำก็คือเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานของการเกิดเป็นประชาชนคนไทยหรือว่าเกิดในแผ่นดินไทยนั่นก็คือต้องมีทะเบียนบ้านมีการแจ้งเกิดมีที่อยู่มีคนรับรองแต่ถ้าเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายนอกเหนือจากนั้นป้านงบอกว่าส่งเจ้าหน้าที่ค่ะ เป็นเรื่องของทางการทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะต้องมาดูแลจัดการแต่ว่าพื้นฐานมาหาป้านงรับรองไม่ปล่อยไปไหนช่วยเต็มที่นี่แหละค่ะผู้หญิงแกร่งของเราอีกคนหนึ่ง
เงินเนี่ยตายเราก็เอาไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราไม่มีเราก็ไปบอกผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า เราทำแต่งานเราไม่มีเงินให้หลานไปค่าเสียค่าเทอมค่าเสื้อผ้ารองเท้า เรามีตรงนั้นเราคิดว่าตายแล้วไปไม่ได้ หลานมีความรู้ เราทำเพื่อคนอื่นที่เขาไม่มีบัตรเลย
ค่ะ
ที่เขาไม่มีอะไรเลย ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเราได้เยอะกว่า เงินนี่ตายแล้วเราก็เอาไปไม่ได้ เพราะเราเห็นคนที่รวยๆไม่เห็นเอาอะไรไปได้
คุณผู้ชมคะเราได้ติดตามเรื่องราวของคุณอนงค์ สัจจะเวทะหรือป้านงกันไปแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าสังคมไทยนั้นมีคนดีอีกจำนวนมากที่ซุกซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของสังคมหลายท่านนั่งทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆไม่ได้สนใจใยดีชื่อเสียงเกียรติยศใดๆแต่ก็น่าเสียดายค่ะที่เรื่องราวของเขาเหล่านั้นไม่ค่อยเป็นที่ปรากฏในสังคมมากนัก รายการแทนคุณแผ่นดินในฐานะสื่อมวลชนก็จะติดตามขุดคุยนำเสนอเรื่องราวชีวิตการทำดีของเขาให้เป็นที่ปรากฏต่อสังคมมากขึ้นเพื่อให้เห็นถึงแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดีต้นแบบชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันทำดีสืบไปและสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ